เย็นๆโอ้โหไม่ทันแล้วออกไปแล้ว
นี่คุณนะแต่ทำแบบนี้ ไปยืนด่า
ผมก็เลยต้องลงด้วยเพราะว่าไม่ได้แล้วแฟนลงไปแล้วนี่
งานตรวจงาน
Your anus.
ที่รัก
เดี๋ยว อันนี้ออกอากาศไม่ได้นะ
โอเค
ไร้กาศนะไร้กาศนะ
เป็นบนกระดาษ
จดหมายรัก
ไม่ใช่ที่มีการแบบมีสี
วาดรูป วาดรูป
Girlfriend อ่ะ โป๊ะอ่ะ โป๊ะแตกอ่ะ
เป็นบนกระดาษ ไม่ใช่ที่มีการแบบไม่ใช่ที่มีการแบบ มีสี
วาดรูป
Girlfriend อ่ะ โป๊ะอ่ะโป๊ะอ่ะ โป๊ะแตกอ่ะ
อย่าเพิ่งเอาเล่นก่อน
คำต่อไปคำต่อไป
โอเค
You make me fun คืนที่สว่างและพร่างพราวฉันอยากกอดกับเธอไม่ใช่หน้าร้อนและหน้าหนาวเธอก็เหมือนพระจันทร์ที่คอยอยู่เคียงและข้างดาว
เก่งอ่ะ
ไม่แล้วคำว่าแฟนทำไมมันต้องชี้อ่ะ ไม่ อ่ะอย่างนี้เป็นการสื่อสารที่เข้าใจได้เพราะว่าเราเล่นเป็นแฟนกันมาหลายเรื่อง
ใช่
เนี่ย นี่ช่วยนะ
จริง
ใช่